ค่ะ พ่อก็สวมให้ลูกนะคะเดินมาตรงกลางนิดนึงนะคะ ให้ช่างภาพช่องอื่นนะคะช่างภาพด้านหน้าที่ได้ภาพแล้วนะคะ
คุณพ่อเดินมาด้านหน้านิดนึง
ค่ะ วันนี้ช่างภาพจากทุกช่องเลยนะคะมากันที่จังหวัดภูเก็ตของเรานะคะ
ค่ะทุกคนก็จะได้เห็นนะคะ
กัน เห็น
ค่ะ
ใจเย็นๆครับ
อาจจะเสียงโวยวายนิดนึง คนอื่นไม่ได้ภาพค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะได้ยินเสียง
ก็ได้เป็นภาพความประทับใจนะคะของผู้ที่มาต้อนรับแล้วก็ บรรดาสื่อมวลชนที่มาร่วมทำข่าวภาพบรรยากาศที่น้องเทนนิสมาถึงประเทศไทยหลังจากที่คว้าเหรียญทอง olympics เหรียญแรกมาให้พี่น้องชาวไทยได้ชื่นใจกันนะคะก็เป็นภาพประทับใจแต่ทุกคนก็ต้องเรียนว่าเราดำเนินการตามมาตรการของ DMHTTA นะคะ ที่สนามบิน
เดี๋ยวนะคะ
ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ขอโค้ชเชด้วยค่ะ
โค้ชเชนะคะขอเสียงเรียกร้องให้โค้ชเชออกมาค่ะ
ให้โค้ชเชมายืนใกล้น้อง
โค้ชเชนะคะเราจะเห็นว่ามีน้องเทนนิสมีโค้ชเชน้องจูเนียร์แล้วก็มีคุณพ่อนะคะคุณพ่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านนายกสมาคม ธรรมวัฒน์นะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยผู้ว่าการกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะรวมทั้งผู้ช่วยรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาด้วยค่ะและนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยนะคะค่ะนี่เป็นภาพ ค่ะ
ค่ะน้องก็ชูเหรียญนะคะอันนี้จะเห็นว่า
ค่ะ นะคะชูเหรียญนะคะเป็นเหรียญแห่งความสุขของคนไทยท่ามกลางภาวะวิกฤตโควิด -19 นะคะ
เป็นเหรียญแห่งความภาคภูมิใจ นะคะ
คืนความสุขให้กับคนไทยนะคะวันนี้นะคะ
น้องบอกว่าเป็นคน
มีน้องเทนนิสมีน้องจูเนียร์ด้วยนะคะให้กำลังใจน้องจูเนียร์กันด้วยนะคะ น้องเทนนิสไม่ได้หอมไม่ได้ค่ะต้องมาตรการนะคะ <laughs> ช่วงนี้จะแสดงความรักกันแบบใกล้ชิดไม่ได้แสดงความรักแบบเว้นระยะห่างนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะน้องจูเนียร์ก็มาน่ารักนะคะ
นิดหน่อยนะคะอาจจะมีเสียงดังกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนี้นะคะน้องก็จะรับดอกไม้รับช่อดอกไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะน้องก็รับช่อดอกไม้แสดงความยินดีนะคะ จาก ท่านรัฐมนตรี
ถ้ากันคนข้างหลังไว้คนข้างหน้าไม่ควรจะเข้าไปขนาดนั้นนะคะ
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตท่านสส จังหวัดภูเก็ตนะคะ
บ้างนะคะ
ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีท่านพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะท่านนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีรับมอบก่อนนะคะ
ค่ะ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตค่ะนั่นวันดีวุนซิ้ว
นี่ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการ
นะคะ แสดงความยินดีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะ
น้องออกมาเลยครับออกมาก่อนครับแล้วก็มารับครับ
น้องรับช่อดอกไม้เดินตามหลังค่ะ
เราอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่าอยู่ในจุดที่
รับช่อดอกไม้เดินตามหลังค่ะอย่าไปดักหน้าค่ะ
ย้อนแสงอยู่นะคะ ค่ะซึ่งเป็นบรรยากาศสดๆณขณะนี้ค่ะเวลา 10:25 น.นะคะ
รัฐมนตรีนะคะ
ท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
ค่ะวันนี้ก็กลับมาถึงที่ประเทศไทยค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ที่มีพี่ๆทุกคนมาต้อนรับค่ะ รู้สึกดีใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
ที่ได้รับจากการพระราชทานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
จากการพระราชทาน
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ดอกไม้แล้วก็เป็น คำให้กำลังใจค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทำนักกีฬาค่ะ
สิ่งแรกที่มาถึงภูเก็ตแล้วจะทำอะไรคะ
ค่ะก็อยากจะไปกินอาหารอร่อยอร่อยที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นอาหารซีฟู้ดแล้วก็อยากไปทานค่ะ
อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
<laughs> คุกกี้เค้กแล้วก็พวกอาหารทะเลเนื้อย่างปลาอะไรอย่างเงี้ย
วางเป้าหมายต่อจากนี้ยังไงบ้างคะน้องเทนนิสก็ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดแล้วหลังจากนี้เราจะลงสังเวียนต่อมา
ค่ะก็วางเป้าหมายก็คือแบบยังทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปค่ะ ก็อยากจะมองเป็น step by step ค่ะ ก็จะทำในทุกๆเวทีทุกๆสนามให้เต็มที่ที่สุดที่ได้รับมอบหมายค่ะ
การแข่งขันครั้งหน้าที่ปารีสอะค่ะ เราจะลงแข่งอีกไหมคะ
ค่ะ ก็ตั้งใจว่าแบบถ้าร่างกายยังสมบูรณ์แล้วก็ดีพร้อมค่ะ ก็อยากจะทำให้ได้ อยากจะไปให้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อยากให้น้องเทนนิสค่ะพูดขอบคุณคนไทยเป็นภาษาใต้หน่อยในฐานะที่เราเป็นคนสุราษฎร์ธานี
ค่ะ นี่ก็ขอขอบคุณ <laughs> ขอขอบคุณพี่น้องชาวใต้แล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่ติดตามเชียร์วันนี้ก็ได้เหรียญทองกลับบ้านเราแล้วค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็แบบนิดอยากมอบให้ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ
ก็แน่นอนก็ ดีใจมากครับก็ผมก็อยู่ที่ไทยประมาณเกือบ20 ปีแล้วครับก็ ทุกครั้งก็ไป ไม่ได้อะไรก็ไม่ใช่ olympics อย่างเดียวครับผมก็อยากให้ทำหน้าที่ที่ ทำหน้าที่ที่ ทำหน้าที่เต็มที่ครับดีที่สุดครับก็ผมดีใจด้วยครับเราก็ได้ความสำเร็จครั้งนี้ก็ผมก็ พวกเราไม่ใช่ชนะพวกเราอย่างเดียวครับก็เป็นทั้งประเทศไทยครับ ผมดีใจที่สุดผมให้มีโอกาสคนไทยมีความสุขครับ
ค่ะ
ก็ผม ก็ถ้ามีโอกาสได้สัญชาติไทยก็ผมก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมครับก็ไม่เปลี่ยนอะไรก็ ผมก็ ถ้ามีโอกาสเอาเร็วๆครับก็
ท่านรัฐมนตรีคะ
ครับขอบคุณพี่น้องชาวใต้ที่มาต้อนรับในวันนี้และพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับเทนนิสลูกของผมครับได้ทำให้พี่น้องมีความสุขทุกครัวเรือนทั่วประเทศทั้งในประเทศไทยและก็คนไทยที่อยู่ทั่วมุมโลกครับผมขอขอบคุณนะครับน้องเทนนิสไปแข่งขันนี้เราไปในนามของทีมชาติไทยนะครับไปในนามคนไทยทั้งหมดทุกคน น้องเทนนิสชนะเท่ากับคนไทยทั้งประเทศชนะไปด้วยครับขอขอบคุณครับ
ค่ะในการพาน้องเทนนิสกลับสู่ประเทศไทยภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็เป็น นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ การที่วันนี้เราเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ แล้วน้องเทนนิสเราได้เหรียญทองจากการแข่ง olympics 2020 ที่โตเกียวนะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้องหลังจากเครียดกับการฝึกซ้อมการแข่งขันจนกระทั่งนำมาซึ่งความสำเร็จในการได้รับเหรียญทองกลับมาเพราะฉะนั้นการที่จะให้น้องไปอยู่ในห้องเป็นเวลา 14 วันผมคิดว่ามันจะเป็นการความกดดันเพราะฉะนั้นก็เลยเชิญ น้องกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยมาในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย คนที่ผ่านการตรวจ RT-PCR แล้ว ผลออกมาเป็น negative ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ เหมือนกับที่น้องเทนนิสบอกว่าอยากจะทานอาหารซีฟู้ดอยากจะทานอาหารพื้นเมืองของคนภูเก็ต และอยากจะทานอะไรนะคุกกี้ แล้วก็อะไรไม่รู้ตั้งเยอะแยะนั่นนี่คือสิ่งที่ขณะที่น้องทำการฝึกซ้อมก่อนการแข่งขัน น้องอยากจะรับประทานแต่น้องรับประทานไม่ได้ เพราะต้องควบคุมตัวเองทุกอย่าง ต้องอยู่ในวินัยทุกอย่างตามที่ทางโค้ชกำหนดเอาไว้นะครับ ก็ผมคิดว่าคนไทยเราทั้งประเทศ ก็คงจะมีความสุขนะในช่วงนี้ แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะน้องเทนนิสคนเดียว ก็หวังว่าเราน่าจะได้เหรียญทองหรือเหรียญใด ๆ ในกองทัพนักกีฬาส่วนที่เหลือที่ทำการแข่งขันอยู่ที่โตเกียวได้กลับมาอีก ซึ่งถ้ามี ได้เหรียญกลับมาหรือไม่ได้เหรียญกลับมาผมคิดว่า ขณะที่ตัวผมมากักตัวที่นี่ เช่นกันนะฮะ 14 วันก็จะมารับน้องๆนักกีฬาที่เดินทางกลับสู่ภูเก็ตนะฮะแซนด์บ็อกซ์ตรงนี้เนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าการที่เราเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็เป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกและเป็นการผ่อนคลายโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตของโควิด -19 ตอนนี้ แต่ที่สำคัญที่สุด ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้โฟนอินคุยกับน้องเทนนิสในขณะที่ทำการแข่งขันเสร็จ แล้วผลออกมาว่าได้เหรียญทองน้องก็ได้มี คุยกับท่านนายกรัฐมนตรี และท่านนายกได้ แสดงความยินดี แล้วก็แสดงความห่วงใยแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องเทนนิสแล้วก็ให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกๆคนที่กำลังแข่งขันและ ที่อยู่ที่ โอลิมปิกโตเกียว 2020 อยู่ครับ